สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำกระทงใบเตยนะคะ เอาไว้ใส่ตะโก้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ ตัดวัดไซส์ขนาด หนึ่งจุดห้า ค่ะ แล้วก็ใบเตยนะคะ หนึ่งใบล้างให้สะอาด แล้วก็ใช้ที่เราตัดไว้วัดไว้ที่ หนึ่งจุดห้า นำมาทาบ กิบปลายนะคะ ให้ได้ครึ่งหนึ่งของใบเตย ครบห้าครั้งแล้วก็ ตัดออกให้เป็น ยาวลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้เราก็ได้แล้วค่ะ กระทงใบเตยที่ไว้ใส่ตะโก้หรือขนมเล็กๆชิ้นเล็กๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะ